โค้กกับเป๊ปซี่ใครขายดีกว่ากัน
Brainy Bite ความรู้อร่อย ย่อยง่าย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการ Brainy Bite รายการที่เราจะหยิบเอาความรู้อร่อยๆ มาย่อยให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆสำหรับในวันนี้ รายการของเราก็จะหยิบเอาเครื่องดื่มใกล้ๆตัวอย่างโคลานั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าพูดถึง 2 แบรนด์ยักษ์ใหญ่ที่เรียกได้ว่าขายดีที่สุดในโลกก็คงต้องยกให้กับโค้กและก็เป๊ปซี่นั่นเอง แล้วเรื่องราวของทั้ง2แบรนด์นี้จะมีความน่าสนใจยังไง แล้วใครขายดีกว่ากัน เดี๋ยววันนี้อีฟแล้วก็คุณเฟิร์นจะมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเฟิร์น
สวัสดีค่ะ
เสียงสดใสแบบนี้แสดงว่าพร้อมที่จะเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมคะว่าเรื่องของเป๊ปซี่กับโค้กเนี่ยมีความน่าสนใจยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ อย่างตัวต้นกำเนิดของโค้กกับเป๊ปซี่เนี่ยจริงๆแล้วทั้งสองแบรนด์เนี่ยก็มีความต้นกำเนิดที่คล้ายๆกันอยู่นะคะ อย่างตอนแรกเนี่ยคือมันถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อเป็นยาค่ะ เพื่อช่วยในเรื่องของความสดชื่น รักษาอาการบาดเจ็บต่างๆ รวมถึงอาการปวดท้องด้วย โดยโค้กเนี่ยถือกำเนิดขึ้นในปี 1886 คิดค้นสูตรโดยเภสัชกรที่ชื่อว่าจอห์นเพมเบอร์ตัน ส่วนเป๊ปซี่อะค่ะกำเนิดขึ้นในปี 1898 หรือประมาณ 12 ปีให้หลัง ซึ่งคนที่คิดค้นเนี่ยเขาก็เป็นเภสัชกรเหมือนกันค่ะ ชื่อว่าคาเลบ แบรดแฮม แต่ระหว่างการเป็นยากับการเป็นเครื่องดื่มที่สามารถดื่มได้ทุกๆวันเนี่ย อย่างหลังเนี่ยก็น่าจะเข้าถึงกับลูกค้าได้ง่ายกว่าถูกไหมคะ ดังนั้นทั้งโค้กแล้วก็เป๊ปซี่เนี่ยเขาก็เลยค่อยๆมีการปรับสูตรมาเรื่อยๆ ปรับจนกลายมาเป็นเครื่องดื่มที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างในปัจจุบันนั่นเองค่ะ โดยโค้กเนี่ยก็คืออยู่ภายใต้การบริหารของบริษัท Coca-Cola ส่วนเป๊ปซี่เนี่ยก็คือเป็นของบริษัทเป๊ปซี่โค อาจจะด้วยความที่ว่าทั้งสองแบรนด์นี้มีสินค้าที่ค่อนข้างที่จะคล้ายๆกัน อย่างเช่นว่าเราลองเทโค้กกับเป๊ปซี่ใส่แก้วมาตั้งเนี่ย โดยที่ไม่ได้บอกว่าแก้วไหนเป็นแบรนด์อะไรอ่ะ คุณอีฟชิมแล้วจะแยกออกไหมคะว่าแก้วไหนเป็นโค้กกับเป๊ปซี่
ถ้าดูเฉยๆอะอาจจะแยกไม่ออกแต่ว่าถ้าชิมอะก็คิดว่าน่าจะแยกออกนะคะเพราะว่าคิดว่ารสชาติอะทั้งสองแบรนด์เนี้ยมันมีความแบบต่างกันอยู่นิดหนึ่งอืม
แต่จริงๆแล้วอะมันมีคนต่างประเทศอะเขาเคยไปทำ blind test นะคะ ซึ่งแบบสุดท้ายแล้วคนที่บอกว่าแยกออกเนี่ยจริงๆก็แยกไม่ออกเหมือนกัน แต่ด้วยความที่มันเหมือนกันขนาดเนี้ยค่ะ แต่ว่ามันยังมีคนที่บอกว่าเฮ้ยโค้กอร่อยกว่าเป๊ปซี่อร่อยกว่า ซึ่งเรื่องเนี้ย มันก็เกิดมาจากการที่ทั้งสองบริษัทอะพยายามสร้าง branding ของตัวเอง ผ่านการทำโฆษณาต่างๆ หรือว่าออกแคมเปญการตลาดเนี่ยเพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่ารสชาติของสินค้าของแบรนด์ตัวเองอะดีกว่า คุณสมบัติดีกว่า หรือแม้แต่ราคาที่คุ้มค่ากว่า มันก็เลยออกมาเป็นภาพของการต่อสู้อย่างดุเดือดระหว่างโค้กกับเป๊ปซี่มาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ
พอคุณเฟิร์นพูดแบบนี้แล้วอะเราก็น่าจะเห็นได้ชัดเจนเลยจากโฆษณาของทั้งสองแบรนด์ที่มักจะชอบตอบโต้กันไปมาอย่างดุเดือดโดยเฉพาะในต่างประเทศอะอย่างโฆษณาที่กลายเป็นไวรัลของเป๊ปซี่ก็จะมีอันนึงที่มีเด็กผู้ชายคนนึงเดินมาที่เครื่องขายน้ำอัตโนมัติแล้วก็กดโค้กออกมา2กระป๋องจากนั้นเนี่ยเด็กผู้ชายคนนั้นอะก็เหยียบขึ้นไปที่กระป๋องโค้กเพื่อกดเป๊ปซี่ออกมาอีก1กระป๋อง ก็เลยกลายเป็นแบบการเสียดสีระหว่างเป๊ปซี่กับโค้กในโฆษณานั้น ซึ่งต่อมาเนี่ยก็กลายเป็นเรื่องตลกที่มีคนมาแซวว่าในขณะที่เป๊ปซี่อ่ะทำโฆษณาแบบเนี้ยสื่อออกมาว่าตัวเองสามารถขายได้1กระป๋องแต่โค้กอ่ะสามารถขายได้2กระป๋องเลยนะก็เลยดูเป็นเรื่องตลกๆที่คนเขาเอามาแซวกันเนาะ
ใช่ค่ะ ซึ่ง ตัวอย่างโฆษณาที่คุณอีฟเล่าให้ฟังเนี่ย มันเป็นเพียงแค่หนึ่งในหลายๆสิบหลายๆร้อยโฆษณาระหว่างโค้กกับเป๊ปซี่ที่เขามีการตอบโต้กันไปมาเลยนะคะ อย่างในต่างประเทศเนี่ยก็คือเราสามารถพูดถึงคู่แข่งได้อย่างตรงไปตรงมาเลยในโฆษณาของเรา มันก็เลยทำให้มันดูดุเดือด พอเทียบกับในบ้านเราที่อาจจะไม่สามารถทำได้ มันก็เลยพูดได้แค่ว่าโอเคแบรนด์ของเราเนี่ยมันดียังไง มันก็เลยอาจจะไม่ได้ดุเดือดเท่ากับต่างประเทศ แต่ว่าถ้าเกิดจะบอกว่าใครขายดีกว่ากันเนี่ย เราอาจจะต้องมาดูในเรื่องของตัวเลขค่ะ เพราะว่ามันเห็นชัดๆไปเลยว่าใครมากกว่าใคร อย่างในเรื่องของส่วนแบ่งการตลาดเนี่ย ถ้าในสหรัฐอเมริกาตลาด soft drink ในปี 2020 เนี่ย เราจะเห็นได้ว่าโค้กเนี่ยครองส่วนแบ่งอยู่ที่ประมาณ 20% ในขณะที่เป๊ปซี่เนี่ยครองอยู่แค่ประมาณ 9% เท่านั้นเอง แปลว่าแมตช์เนี่ยก็คือโค้กก็น่าจะขายดีกว่าเป๊ปซี่เนาะ แต่ถ้าเกิดเราลองมาดูในประเทศไทยกันบ้าง ในปี 2019 โค้กเนี่ยก็ยังครองอันดับ1อยู่เหมือนกัน โดยกินส่วนแบ่งอยู่ที่ประมาณ 36% ตามมาด้วยเป๊ปซี่ที่อยู่ที่2 แต่อยู่ที่ประมาณ 25% ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะ เป๊ปซี่ถือว่าเป็นผู้นำตลาดในประเทศไทยนะคะ แล้วก็เป็นไม่กี่ประเทศด้วยที่ว่าเป๊ปซี่สามารถขึ้นสู่อันดับหนึ่งได้ แต่ว่าเมื่อตอนที่บริษัทเสริมสุขอะค่ะ ที่เขาเคยมาเป็นผู้จัดจำหน่ายให้กับเป๊ปซี่อะเขาหันมาทำแบรนด์เครื่องดื่มของตัวเองที่ชื่อว่า S ซึ่ง S อะแม้ว่ามันจะเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่เพิ่งก้าวเข้าสู่ในตลาดเนี้ยไม่นาน แต่ว่าจากการที่เขาอาศัยช่องทางการจัดจำหน่ายของบริษัทเสริมสุขอะก็ทำให้ปัจจุบันเนี่ย S สามารถครองส่วนแบ่งการตลาดได้อยู่ที่ประมาณ 10% เลยค่ะ
อย่างที่คุณเฟิร์นพูดไปเนาะว่าตอนแรกอะเป๊ปซี่อะเป็นอันดับหนึ่งแต่พอเปลี่ยนผู้จัดจำหน่ายปุ๊บจากเดิมที่เป็นเสริมสุขแล้วเป๊ปซี่เข้ามาทำเองอะก็เลยทำให้เป๊ปซี่อะเสียอันดับไปมันก็เลยสะท้อนให้เห็นเลยว่าตลาดเนี้ยค่อนข้างแข่งกันดุเดือดมากอันดับก็พลิกผันกันได้ตลอดเลยแล้วก็นอกจากเรื่องของฐานลูกค้าที่เราพูดกันไปว่าแต่ละคนจะมีแบรนด์ในใจของตัวเองอยู่แล้วอะซึ่งเรื่องของแบรนด์ loyalty เนี่ยมันก็ดูสำคัญแต่จริงๆแล้วอะอีกเรื่องนึงที่สำคัญไม่แพ้กันก็เรื่องของคู่ค้าอย่างบริษัทเสริมสุขแม้ว่าจะไม่ได้ขายเป๊ปซี่แล้วแต่พอตอนหลังมาขายเอสอะเขาก็ยังสามารถรักษาพวกฐานลูกค้าเก่าๆหรือว่าคู่ค้าเก่าๆของเขาเอาไว้ได้แถมตอนนี้เสริมสุขก็ยังทำให้เอสสามารถเข้ามาแย่งส่วนแบ่งตลาดนี้ได้กว่า 10% ก็เนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็นอกจากที่เสริมสุขเขาจะมีเอสโคลาแล้วอ่ะเขาก็ยังมีน้ำอัดลมอื่นๆในชื่อเอสเพซึ่งเป็นเครื่องดื่ม soft drink หลากสีเลยไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีเขียวสีแดง แบบมีเยอะละลานตาเลย ซึ่งเขาก็น่าจะได้โมเดลมาจากสองยักษ์ใหญ่อย่างโค้กกับเป๊ปซี่ด้วยใช่ไหมคะคุณเฟิร์น
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะบริษัท Coca-Cola เองอ่ะก็ไม่ได้มีแค่โค้กอย่างที่คุณอีว่า เขาก็ยังมีเครื่องดื่มชนิดอื่นๆด้วย อย่างเช่นถ้าเป็นน้ำอัดลมเนี่ยก็จะมี Sprite แล้วก็มีน้ำสีๆแฟนต้าด้วยเหมือนกัน แล้วก็ยังมีเครื่องดื่มชนิดอื่นๆด้วยนะคะ อย่างมีน้ำส้มแบรนด์มินิเมดชเวฟมะนาวโซดา แล้วก็ยังมีพวกกาแฟแบรนด์ชาแบรนด์น้ำผลไม้อีกเต็มไปหมดเลย ซึ่งเราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเนี่ยมันคือเครื่องดื่มในเครือของ Coca-Cola ด้วยส่วนบริษัท PepsiCo เองก็เหมือนกันค่ะ เพราะว่านอกจากเป๊ปซี่แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีแบรนด์ที่เรียกได้ว่ามาชนกับแบรนด์ของบริษัท Coca-Cola ได้พอดีเลย อย่างเช่นตัว Sprite ของ Coca-Cola เนี่ยทาง PepsiCo เขาก็มีน้ำใสๆอย่าง 7 Up มาชนเหมือนกัน หรือว่าถ้าเป็นในส่วนของน้ำสีๆเนี่ยเขาก็จะมีมิรินดาแต่ว่าถ้าเป็นน้ำส้มเนี่ยก็คือมีแบรนด์ที่ชื่อว่า Tropicana ค่ะ แล้วนอกจากนั้นเขาก็ยังมีเครื่องดื่มเกลือแร่อย่าง Gatorade ด้วย
เอาจริงๆนะคะคุณเฟิร์นพอคุณเฟิร์นพูดเรื่องของมิรินดากับแฟนตาแล้วอะเอาจริงๆอีฟอะไม่เคยสังเกตมาก่อนเลยว่าตัวเองแบบเวลาซื้อน้ำแดงอะจะต้องซื้อแฟนตาหรือมิรินดาแทบหาความต่างของทั้งสองแบรนด์นี้ไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ เพราะปกติเวลาที่เราเดินเข้าร้านเนี่ยเราก็ไม่ได้สั่งว่าเอาแฟนต้าน้ำแดง แต่เราก็แค่พูดว่าเอาน้ำแดงน้ำเขียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
แต่พอเรามาลองมองในภาพรวมของตลาดเครื่องดื่มแล้วอะค่ะ อย่างในสหรัฐอเมริกา ถ้าเกิดดูดีๆอะแบรนด์เครื่องดื่มของ Coca-Cola เขาก็ยังครองอันดับหนึ่งอยู่นะคะ ก็คือมีส่วนแบ่งการตลาดรวมอยู่ที่ 45% เลยทีเดียวค่ะ คือเกือบครึ่งเลย ตามมาด้วยเป๊ปซี่ที่อยู่อันดับ2ก็คืออยู่ที่ประมาณ 26% เท่านั้นเองค่ะ
อย่างนี้เนี่ยเราสามารถสรุปได้เลยไหมคะคุณเฟิร์นว่า Coca-Cola เขาขายดีกว่าเป๊ปซี่โคเพราะถ้าดูจากส่วนแบ่งแล้วอะ Coca-Cola ก็มีส่วนแบ่งมากกว่าเป๊ปซี่โคเกือบครึ่งเลยนะ
แสดงว่าคุณอีฟอะเดาว่ารายได้ของ Coca-Cola เนี่ยน่าจะเยอะกว่าเป๊ปซี่ใช่ไหมคะ
อืมใช่คิดว่าน่าจะมากกว่าครึ่งหนึ่งเลยหรือเปล่าคะคุณเฟิร์น
อย่างนั้นเราลองมาดูผลประกอบการในปี 2020 กันค่ะ ตัว Coca-Cola เนี่ยมีรายได้อยู่ที่ 1.1 ล้านล้านบาท ส่วน PepsiCo อะค่ะ รายได้อยู่ที่ 2.3 ล้านล้านบาทค่ะ ตรงกันข้ามกับที่คุณอีฟเดาไว้เลยก็คือแทนที่โค้กจะมากกว่าเป๊ปซี่เท่าตัวหนึ่งกลับกลายเป็นว่าเป๊ปซี่เนี่ยรายได้มากกว่า
อืม
Coca-Cola ถึงเท่าตัวหนึ่งแทน
อืมเรื่องนี้มันเป็นเพราะว่าอะไรคะคุณเฟิร์น
เรื่องเนี้ยมันก็เป็นเพราะว่าถึงแม้ว่าทั้งสองบริษัทเนี้ยเขาจะมีผลิตภัณฑ์เด่นๆของเขาเป็นน้ำโคลาสีดำซ่าๆเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วเขามีกลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจที่ค่อนข้างแตกต่างกันอยู่ค่ะ
อืม
โดยเริ่มจาก Coca-Cola นะคะ คือบริษัทเนี้ยเขามองว่าตัวเองอยู่ในธุรกิจเครื่องดื่ม ดังนั้นเขาก็เลยเหมือนโฟกัสไปที่เฉพาะธุรกิจเครื่องดื่มเท่านั้นนะคะ ปัจจุบันเนี่ยพฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ คนเริ่มหันมามีเทรนด์ในการใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น เขาก็เลยเริ่มมองหาแบรนด์เครื่องดื่มชนิดอื่นๆเข้ามาเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวบริษัท อย่างล่าสุดเนี่ยเขาก็เพิ่งมีดีลที่ไปซื้อแบรนด์กาแฟที่ชื่อว่าคอสตาเข้ามาอยู่ในพอร์ตด้วย นอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์หลักของเขาที่เป็นน้ำอัดลมอะค่ะให้ตอบโจทย์ของตลาดมากขึ้นด้วย อย่างเช่นในตัวโค้กเนี่ยเขาก็มีการพัฒนาสูตรโค้กใหม่ๆ อย่างเช่นพวก Diet Coke Coca Cola Light หรือว่า Coca Cola Zero ซึ่งเขาก็พยายามทำให้มันรสชาติเหมือนตัว original มากที่สุด แต่ว่ามีการปรับลดปริมาณน้ำตาลลง หรือว่าปริมาณแคลอรี่ที่มันลดลงด้วย ในขณะเดียวกันเนี่ยเป๊ปซี่เขาก็ทำคล้ายๆกันค่ะ ก็คือมีการพัฒนาเป็น Diet Pepsi Pepsi Max Pepsi Zero Sugar แต่ว่าความน่าสนใจของ PepsiCo มันยังอยู่ที่ว่านอกจากที่เขาจะโฟกัสเฉพาะในธุรกิจเครื่องดื่มแล้วเขายังมีการขยายธุรกิจไปสู่ธุรกิจอื่นๆด้วย อย่างเช่นในปี 1965 เนี่ยเขาก็มีการควบรวมกับบริษัทที่ชื่อว่า Frito-Lay ทำให้ PepsiCo มีธุรกิจด้านอาหารแล้วก็ขนมเข้ามาอยู่ในมือด้วย อย่างเช่นพวกแบรนด์ Doritos Lay's Cheetos อะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆเพียงแค่ 3 แบรนด์เนี้ยก็แทบจะกินครึ่งหนึ่งของ shelf ในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้ว แล้วปัจจุบันเนี่ยเขามีรายได้จากธุรกิจอาหารมากกว่าเครื่องดื่มแล้วนะคะ โดยธุรกิจอาหารเนี่ยครองสัดส่วนรายได้อยู่ที่ประมาณ 55% ส่วนอีก 45% เนี่ยเป็นของธุรกิจเครื่องดื่มค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะมาสรุปในภาพรวมว่า อ้าว แล้วสรุปโค้กกับเป๊ปซี่อันไหนขายดีกว่ากัน คือถ้าเราพูดถึงตลาดเครื่องดื่มอย่างเดียวเนี่ย ก็อาจจะมองได้ว่า Coca-Cola เนี่ยเป็นที่หนึ่งชนะในเกมนี้ เพราะว่าเขาครองตำแหน่งทางการตลาดที่ดีกว่า ก็คือมีสัดส่วนเป็นอันดับหนึ่งของตลาด แต่ว่าถ้าเกิดเราจะพูดว่า PepsiCo แพ้ให้กับ Coca-Cola เนี่ยก็อาจจะพูดไม่ได้เต็มปากเหมือนกัน เพราะว่าเขามีการกระจายการลงทุนทำให้ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ที่หนึ่งในตลาดเครื่องดื่ม แต่บริษัทก็มีรายได้รวมที่สูงกว่าโค้กเป็นเท่าตัว
จากที่คุณเฟิร์นเล่ามาก็เห็นภาพเลยว่าแบบการทำธุรกิจอะมันก็ไม่มีถูกผิดเนาะอย่าง Coca-Cola เขาก็เลือกที่จะโฟกัสกับธุรกิจหลักของเขาก็คือเครื่องดื่มแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดจนกลายเป็นเบอร์หนึ่งของวงการนี้ไปเลยแต่ในขณะเดียวกันอะ PepsiCo ก็มองอีกด้านหนึ่งก็คือการกระจายไปเลยทำหลายๆธุรกิจอย่างทั้งเครื่องดื่มขนมอาหารต่างๆพอผลลัพธ์มันออกมามันก็ทำให้รายได้ของเขาอะก็สูงกว่าคู่แข่งจริงๆทีนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนเนาะว่าเราอะจะเลือกใช้วิธีการแบบไหนให้เหมาะกับตัวเองคิดว่าหลายๆคนที่ได้ฟังพอดแคสต์อันนี้น่าจะเอาไปปรับใช้กับธุรกิจของตัวเองได้ ไม่มากก็น้อยเนาะ
แล้วคุณผู้ฟังทุกคนล่ะคะ เป็นสาวกของโค้กหรือว่าเป๊ปซี่กันบ้าง สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ
และเราทั้งสองคนก็ต้องขอฝากรายการ Brainy Bite ที่พอดแคสต์ลงทุนแมนทุกช่องทางด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย